วันนี้มีของจากเพื่อนญี่ปุ่นนะครับ Exceed เจ้าเดิมมาส่ง แล้วก็น่าจะมาขายให้กับเพื่อนๆนะครับ น่าจะมีแค่ชิ้นเดียวในไทย เป็นหางหลังนะครับ เดี๋ยวมาดูสิหน้าตาเป็นยังไงให้แล้วเราเคยเอามาแล้วนะ แต่เป็น อี จี เป็นหางหลัง อี เค ครับโอ้หางหลัง อี เค เริ่มเทิมเลยถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาทาง ไลน์ แอท streetmetal ก่อนได้นะครับ อันนี้เราเพิ่งมาถึงวันแรก นี่นี่นี่มีน็อต มีน็อต
น็อตกับสติกเกอร์
สติกเกอร์
Exceed
มีคู่มือให้ Exceed Mode Perform นะครับ อี เค ไนน์ อี เค สี่ นะครับ ได้หมด มีวิธีติดตั้งด้วย แล้วก็พร้อมสติกเกอร์ สนใจมาเลยครับ แอดไลน์ streetmetal นะครับ น่าจะเป็นชิ้นเดียวในไทยตอนนี้กลับเข้ามาที่อู่ครับ หลังจากที่เราไม่ได้เข้ามาอาทิตย์หนึ่งวันนี้มาอัปเดตเล็กๆน้อยๆนะครับ คิดถึงในวันฝนพรำๆนะครับ วันนี้เราเอา Revo พี เอส พี มาดูน้ำส้มสักหน่อยนี่เอกำลังทำอยู่พอดีเลยนี่เอกำลัง modify นะครับ เดี๋ยวจะเอาพวกกล่องต่างๆไว้ในเก๊ะที่วันที่เราไม่อยู่พี่เอเดี๋ยวเรายึดไอ้ดิฟฟี่กับวัดบูทเอ้ยปรับบูทไฟฟ้าไปแล้วทันน่ะ
เนียนเลย มันเลยครอบไว้
อ๋อ
เวลายัดก็มันจะโป๊ะพอดี
อ่าสายไฟเราก็เดินอยู่นี้ออกข้างหลัง
ใช่ ใช่ครับ สายไฟข้างหลัง ไม่มีเห็นสายไฟแน่นอน
อ๋อไอ้ตรงนี้มันเป็นเป็นตัวให้ tuner เสียบ
ใช่
อ๋อสบายสบายเลยแล้วรอเรียบร้อย เรียบร้อยครับจาน A จัดให้แลมๆอันนี้ก็จะเป็นที่ไว้กล่องของเรานะครับแล้วก็ตัวควบคุมของเดฟฟี่ ส่วนนี้ อันนี้ก็จะเป็นนี่แหละ Z ที่ไว้ แซด ดี ของเราแล้วก็ไว้ปรับบูทไฟฟ้านะครับเพราะเราไม่ได้ใช้วิทยุอยู่แล้วแหละคงไม่น่าจะได้ยินเสียงวิทยุเราก็เลยเอาวิทยุออกแล้วเดี๋ยวไว้ตรงนี้แทนนะครับเดี๋ยวพอตอนเราเปลี่ยนคอนโซลเดี๋ยวเราค่อยหาวิธีกันใหม่อีกทีนึงเอาท่านี้กันไปก่อน ก็ที่เหลือรอจานแอปเดินสายไฟนั่นเอง ด้านนอกตรงนี้ก็ เรียบร้อยเกือบหมดแล้วเดี๋ยวไม่แน่จาน A อาจจะ ยึดแค่หม้อน้ำ เคลียร์แค่ตรงนี้อะไรก็เรียบร้อยแล้วที่เหลือน่าจะใกล้หน้าที่ของหน่อยแล้วก็จานแอปที่ต้องเดินสายไฟนะครับไอ้ที่ไว้เกจวัดก็เรียบร้อย หล่อๆสวยงาม วันนี้วันเบาๆครับรถผมน่าจะประมาณนี้เดี๋ยว A กำลังลุยรถพี่แอมอยู่แล้วแล้วก็ดูบรรยากาศในอู่ไปนะครับ กลายเป็นสกายไลน์มาเยอะอีกแล้วตอนนี้ อาร์ สามสี่ มาจอดอยู่สองลำแล้วมี อาร์ สามสาม ด้วยนะครับโอ้โห งานแน่นตลอดเวลาเลยจริงๆนะครับอู่พี่อ๋อของเราเนี่ยเดี๋ยว เอรอจะแป๋งลงกลึงว่างนะครับยังไม่ว่างที่จะยึดข้างๆสักทีนะครับเดี๋ยวพอ A ยึดข้างๆเนี่ยงาน A ก็น่าจะหมดแล้วประกอบอินเตอร์อินเตอร์ที่เหลือก็จะเป็นการเดินสายไฟเพราะตอนนี้ตำแหน่ง A จัดการให้เรียบร้อยรอ แอปว่างน่าจะต้องผ่านด่านซูป้าที่จอดเรียงรายกันนะให้ให้เสร็จก่อนผมดูทรงแล้วแล้วเดี๋ยวแอปน่าจะว่างเดินสายไฟให้นะครับแล้วก็คุยกันหน่อยเมื่อกี้ว่าถ้ามีเวลาอยากให้หน่อย list นะครับพวก fitting ที่เราต้องใช้เราจะได้ไปเบิกกันก่อนพอเราเบิกเสร็จก็ที่เหลือถ้าหน่อยมีเวลาจริงๆลุยกันอาทิตย์นึงเนี่ยของหน่อยก็น่าจะเสร็จแล้วคือตอนนี้เหลือง่ายๆเลยนะครับเหลือที่เราต้องใช้อีกสองคนก็คือ จานแอปกับหน่อยนั่นเองก็จะสตาร์ทแล้วนี่เราก็ยืนคุยกับพี่เจ้าของ สองร้อย เซ็กนะครับเขาก็ดูช่องอยู่เขาก็ทำ Honda อยู่เหมือนกันนี่วันนี้ก็จะมารับรถกลับ นี้อากาศอาจจะครึมๆหน่อยนะครับของเราก็ประมาณนี้แหละเดี๋ยว เอกำลังทำแอร์ให้กับพี่แอมเดี๋ยว เอ คงบอกว่าช่วงที่ผมไม่อยู่เดี๋ยวเขาจะจัดการอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะจัดการเอาพวกขาแอร์ไปพ่นสี powder คง powder coat อะไร ให้เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเหลือแค่ยึดหม้อน้ำก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับเพราะว่าไออย่างที่ผมบอกเกจ์วัดอะไรเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว อีกทีคือเดินสายไฟแล้วก็นะหน้าที่ของเจ้าหน่อย แต่อาจจะเข้ามาบ้างมาอัปเดตที่อู่เฉยๆนะครับวุ่นประกอบเครื่องอยู่ ทำอยู่ด้วยนะ มาอัปเดตรถลูกพี่เราสัก นิดนึง นี่ก็ทำเพิ่มไปเรื่อยเลยใช่ไหมพี่แอม นี่คือเดินแอร์
ใช่
อ๋อนี่เขาเอาโทโบไปพ่น powder coat เรียบร้อยแล้วเอาหน้าไปพ่นเป็นพ่นดำ นี่เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มเลยใช่ไหมจานเอของพี่แอมเนี่ย
ใช่เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มครับ
ต้องทำใหม่หมดเลย
ทำไมหมดเลยครับเปลี่ยนคอมใหม่ด้วย
เปลี่ยนของใหม่ด้วย
ใช่
น่าจะอีกนานเหมือนกันนะพี่แอมตอนแรกนึกว่าปุ๊บปั๊บเหมือนกัน แต่พี่แอมน่าจะเจอชะตากรรมคล้ายๆเราก็คือเจอแก๊งซูเปอร์ตรงนู้นนะครับ <laughs> หลายคันเลยครับ คือตอนนี้ทุกคนไปอยู่กันข้างหน้าเลยโซนตรงนี้นี่เงียบเหงามากครับ อยู่กันโซนนี้ไม่กี่คนอะ เอเรียกว่าเอคลองโซนแล้วดีกว่า <laughs> ไม่มีใครอยู่เลยอยู่เหงาๆเลยตอนนี้ ลุยรถลูกพี่ พี่น้องส้มแดง จะได้ออกตอนไหน <laughs> ไม่รู้นะครับ แต่เราใกล้ขึ้นมาทุกทีแล้ว ก็เหมือนเดิมนะลูกพี่
งานล้นมือ
ล้นมือสกายไลน์มาทำอะไรกันบ้างครับเนี่ย
สกายไลน์แก้ความร้อน แล้วก็อันนี้ เอ บี ไอแอร์แบ็กโชว์ไอ เอ บี เอส
อ๋อจุกจิกนิดหน่อยแล้วสามสามอ่ะพี่
สามสามก็ใส่กล่องจูนใหม่ เก็บรายละเอียด
อ๋อโหนี่มีทุกรุ่นแล้วนะตอนเนี้ย
มีทุกรุ่น ยกเว้นสามประตู
<laughs> มีคันเดียว
มีคันเดียว
<laughs> คันนี้ก็ รายละเอียด เห็นเมื่อกี้เจ้าของบอกอยากได้พันอ่ะ
ต้องเปลี่ยนเทอร์โบ
เปลี่ยนเทอร์โบได้ถึงสบายๆไหมคันนี้ ชิวๆโอ้นี้ ตอนนี้ไม่มีต่ำกว่าหกร้อยเจ็ดร้อยเลย <laughs>
พันม้า
ฟันม้าอัพ โปรเจกต์เพียบ
แน่น
แน่นๆเลยทำทันไหมเนี่ยตอนนี้พี่ ลูกพี่บอกให้เข้ามาข้างใน
อ๋อเข้ามาดูอะไรจูป้าดิ
อ่า
นี่ไง
อ๋อนี่มาใหม่เนี่ย
มันก็แท้หมดอะพี่
เจ็ดลูก
ก็มีทุกอย่างซูป้า
อืมนี่มัน
นี่เลย
ยิ่งกว่าศูนย์โตโยต้าแล้วเนี่ย มีมันโอ้ยนี่โหมีอันไอ เขาเรียกอะไรนะไอที่โหนข้างบนอ่ะ
ที่โหนโหนโหนหลังคา
เออที่โหนหลังคา
ช่วงล่างก็ยังมีเลย
โหนี่ของใหม่หมดเลยนี่ว่าโอ้ serial part number แบบ
ท่อยงท่อยางตรง
จีเคนี่อาณาจักรไหนบอกจะหมดแล้วไงไม่มาอีกเพิ่มอีกแล้วเนี่ย
เออรู้มันก็ได้
โอ้โหนี่มีหมดเลยนะเนี่ย ลูกเมืองลูกหมาก ลุงนี้เล่นซูเปอร์ดีกว่าติดอย่างเดียวไม่มีตังค์ <laughs> เจอเดี๋ยวที่นี่อะไรเพียบเลย เราไม่ต้องเอาอะไรเบิกใหม่ก็ได้เรารออะไรเก่าๆจากในอู่ก็ได้ถ้ามีซูเปอร์ โอ้โหนี่เมียงเบิกได้ยันพวกนี้เลยเนี่ย
ยอดแล้ว
โอ้แต่แล้วแต่แล้ว อะไรเป็นอะไรบ้างเนี่ยหาเจอไหมเนี่ยอ๋อนี่ก็เบิกอะเนี่ยไอ้พวกแคมรัดเดิมๆอย่างเงี้ย
ครับพี่
นี่แสดงว่าเพิ่งล็อตใหม่ ลูกพี่เพิ่งสั่งมาแน่เลย
อืมปนกันไป
โอ้เต็มเลยบานเลย มันมีทุกจุดจริงๆเลยเนี่ยพวกขอบยางยังมีเลย
อัดใหม่ดูที่หาอยู่
มีอาจารย์แล้วเป็นอาจารย์แล้วนะครับเป็นจารย์บอลแล้ว <laughs> โอ้พัดลมตัวน้อยยังมีเลย ต้องดู serial number ดีๆนะอะไรบ้างวะเนี่ย
นั่นแหละ ปูไหม
มีอันนี่เนี่ยปั๊มคลัตช์อะมีหมดเลยเบิกใหม่อะ กระจุกกระจิกมี serial ทุกอันนะครับ
อืม แอล อาร์
โอ้โห
อ่า
เนี่ยดูดิ ปั๊มคลัตช์เบิกใหม่
ข้างกันว่ะ
ยังมีเลยอะ
อ่าแล้ว
นี่หาอะไรกัน
อ๋อ
ประกอบคันไหนอะ
คันแดงอะพี่
ฮะคันแดงไหนวะ
คันแดงข้างนอกอะพี่
อ๋อคันใน ที่กำลังเชื่อมอยู่นะ
พี่เอาไปอะไรข้างไหน แอล
แล้ว
ข้างข้าง
มาครบแล้ว
เช็ดลูนี่มัน
วิ่งไปญี่ปุ่นมา
ศูนย์ นี่มันศูนย์โตโยต้านี่หว่า
ว่าวิ่งไปญี่ปุ่นมา
ศูนย์โตโยต้านะครับมีทุกอย่างจริง มีเห็นฝาครอบเบรกเลย
อืม
โห
แน่นอนปะล่ะ
มีทุกอย่าง
สุดแล้ว
อืมที่ไหนไม่มีที่นี่มีอะ
ใช่
แต่หาหน่อยแค่นั้นเอง
ใช้เวลานี้ มาไหมเขายังบอล
ยัง
หน่อยบอกยังงงเลยอะไรเป็นอะไรบ้างวันนี้
จะหาได้
กองเดิมยังแอบหมกๆไว้เลยดิ
สูตรโตโยต้าญี่ปุ่นเฮ้ยจะมาจะมาเนี่ย
หลังๆการมาอู่พี่อ๋ออาจจะไม่ค่อยได้เจอ feel เดิมๆ restore แบบนี้เท่าไหร่ แต่ก็ก็ยังมีให้เห็นอยู่บ้างนะครับก็คือเอามาจอดแต่หลังๆอาจจะเป็นแนวพัน เอช พี ซะเยอะนะครับ แต่ก็เห็นแกก็พยายามเบิกของมา รอให้ลูกค้าได้ เลือกจับจ่ายใช้สอยอ๋อนึกว่าขาย
ของแพงของแพง
ของแพง นึกว่า
ร้าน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 หกร้านหกกว่าเยน
<laughs> อันนี้คือสั่งมาให้เขาใช่ไหม
ลูกค้าของลูกค้าอยู่
ใครหาอะไรไม่ได้เกี่ยวกับซูป้าก็ต้องปรึกษาพี่อ๋อครับแกเบิกเผื่อไว้ค่อนข้างเยอะขนาดว่าแกเคยบอกว่าของหมดแล้วนะหายากนะแต่ก็ยังมีอยู่ดี แต่เอาจริงๆผมต่อให้น้ำส้มไม่ค่อยได้ทำอะไรเนี่ยแต่ผมมีความรู้สึกว่าผมก็ชอบมาที่ที่อู่นะครับอาจจะแบบถ่ายบรรยากาศเล็กๆน้อยๆในการทำงานให้เพื่อนๆได้ได้ชมว่าอู่ระดับนี้เขาทำงานกันอะไรยังไงนะครับคือรถดีๆก็มีให้เห็นตลอดคือตัวผมเองอ่ะตั้งแต่เด็กๆก็เป็นคนชอบอยู่ที่อู่แล้วเหมือนเป็นเด็กอู่ครับแล้วพอเราได้มาทำช่องอ่ะผมก็เลยแบบมีความสนุก เหมือนได้กลับไปเป็นเด็กอู่อีกครั้งเพราะบางคนอ่ะผมเชื่ออาจจะชอบรถแหละแต่บางคนก็อาจจะไม่ได้ชอบแบบมาอยู่กับอู่ทั้งวันนะครับแต่ผมอ่ะอยู่ได้ทั้งวันเอาจริงถ้ามีแข่งอ่ะน่าจะสนุกกว่านี้นะครับผมก็น่าจะตามติดที่อู่ทำรถไปแข่งกันแต่ตอนนี้ไม่มีก็ดูรถบ้างกันไปก่อนแล้วกันนะครับก็ยังมีซูป้าเข้ามาเรื่อยๆตั้งแต่อยู่ที่เนี่ย ก็เพิ่งจะรู้ว่าบ้านเราเนี่ยมีซูป้าเยอะมากจริงๆนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าล่าสุดคิวเทโอป้านะครับก็ซื้อซูป้าคันที่เราถ่ายให้พีเอสนะครับที่พีเอสให้เราจัดอัลบั้มนะครับคันนั้นคิวเทจัดไปแล้วตัวเรา ขับสามประตูไปก่อนทำให้มันเสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยว่ากันในอนาคตแต่จริงๆแล้วผมน่าจะเป็นแนวเดินทางพาเพื่อนๆไปชมการแต่งรถใน มุมต่างๆของโลกดีกว่า อ่ามีแต่แล้วมีแต่แล้ว อันนี้เบิกเลย แต่ดังให้ได้เลย ไง ช่างไฟเราไม่ธรรมดา อ๋ออันนี้ไม่เคยใช้แบบนี้เหรอ อ๋อเป็นเครื่องเชื่อมกระป๋องเชื่อมเหรอเนี่ย
ใช่
เจ็ดดื้อ
เฮ้ยมาดีอยู่นะ
แต่มันใช้ได้เฉพาะพวกชิ้นงานเล็กๆวะ
ใช่ครับ
ในคลิปนี้ถ้า เห็นอันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ เจ้าดื้อ เจ้าดื้อเล่นผมซะเละเลยตอนนี้ต้องไปฉีดบาดทะยักกับพิษสุนัขบ้ากันไว้นะครับ กับ จานโต๊ดเอาหม้อน้ำ มาให้สามสองพี่อ๋อนี่ไง ฝา billet อันนี้แบบใหม่นะครับ <laughs> อันนี้เขาตั้งเขาทำขึ้นมาใหม่เลยของเราคือเอาของเก่าจานโต๊ดมันก็เลยมี นี่ไง Work Well แล้วก็อ๋อเจ็ดเจ็ด Shop ครับนี่ไง custom limited edition รุ่นใหม่ๆมันหล่ออย่างนี้นี่เองหล่อเลยอะ
แต่ตรงนี้ก็จะใส่หัวเหมือนแบงค์ไง
อ๋อ
ที่เป็นเกลียวเข้าไป
อ่า แต่แค่ว่าของผมตอนแรกมันมีรูที่จะมาอยู่ตรงนี้เฉยต่างกันแค่นั้น
ใช่
นี่ไงอ๋อเจ็ดเจ็ดช็อปซะด้วย
ของจริง
ของจริง <laughs> นี่เตรียม เตรียมบูแล้วนี่คันนี้หมดแล้วนี่เหลือแค่แค่นี้อย่างเดียว
ใช่เดี๋ยวใส่หัวใส่อะไรเรียบร้อยก็จบ